โอเคครับก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมขออนุญาตตัดเข้าสู่ช่วง ARK Eter Review อะนะ ก็ วันนี้นะเราจะมาเล่นกับเจ้านี่กันเลยนะ ขออนุญาตมัดรวมกันไปเลยแล้วกันนะ3ตัวนี้นะโอเคเป็น robot Giffin นะแล้วก็เป็น ตัวอะไรลืมชื่อไปแล้ว <laughs> เป็น Wicked นะ Giffin และตัวนี้เป็นSilverNigth นะมีความเป็นไปได้ไหมว่ามันจะโหดเท่า Bacon Overlord นะหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะเนื่องจากมันมีแสงเหมือนกันนะแต่ว่าตัวนี้มีเนื้อหนังมังสาครบไปเลยนะโอเควันนี้เราจะมารีวิวกันทั้ง3ตัวนี้กันเลยนะเริ่มจากไล่ความโหดไปเลยแล้วกันนะเราจะเริ่มจากน้อยแล้วกันนะโอเค robot นี้น่าจะโหดน้อยสุดแล้วการจับมันก็ มันจะ drop ตามธรรมชาติทั่วไปเลย และสำหรับตัว2ตัวนี้ก็ เราจะต้องตีบอสนะตีพวกโครงกระดูกอะไรเงี้ยมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในการที่จะ spawn ออกมานะประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไม่เสียเวลา เอาล่ะแล้วนี่ก็คือ robot Giffin นะเดี๋ยวใส่ ความคงทนให้มันนิดนึงดีกว่านะ เลือดมาอยู่ที่ น่าจะ6ล้านหรือเปล่า6ล้านกว่าๆนะ stamina มาเยอะมากแล้วก็ damage มาที่ 2,259 อะนะ เดี๋ยวเราไปดู skill ของมันกันก่อนเลย skill ของมันก็ การคลิกซ้ายการตีธรรมดาคลิกขวา การคีบเหรอ โอ้แล้วมีการเปล่งแสงแล้วโดยการกด control นะทำ damage ยังไงไม่รู้ไปดูกัน โอ้แล้วตรงนั้นโอ้โหอะไรบุ้มบ้ามกันเนี่ย มันจะเป็นโอเมก้าไหมเปิดกล้องก่อนเลย ไงโอเมก้ารีปเปอร์นะแล้วมีโดโดไอเวิร์นเดี๋ยวตัวธรรมดาธรรมดาก่อน ตรงนั้นมันจะเป็นลิงบาบูน โอ้ตัดอยู่40,000นะ ไม่แย่แล้วก็ไม่ยาก ไม่ยากอะไรก่อน แล้ว control ที่ โอ้ไปดันเดน damage รัวรัว สี่รัวรัวสี่รัวรัวดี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  หรือว่ามี skill แปลกๆมาหนึ่งอะไรเดี๋ยว up เลือด damage กันนิดนึงโอเคฮิวเลือดไปหนึ่งทีแล้วตอนนั้นมันน่าสนใจมากเป็นโดโตอัลฟาเลือดอยู่ที่ 3M เอาละกัดไปที่1แสนไหมเนี่ยโอเคเป็นแสนอยู่เอาแหละขออนุญาตเปล่งปลั่ง สะบัด พ่นอะไรพ่นแสงแล้วกัน ถ้าพ่นแสงมันได้รัวมากนะ แล้วโดนเหมือนจะโดน3 damage ต่อเนื่องโอเคตาย ตายแน่ไอ้เจ้าโดโด อัลฟาโดโดเร็ก พ่นเข้าไว้แบล็กตัวอะไรอีกไหมอ่ะตัวเราเป็น Black Shield ใช่ป่ะ Black Shield จริงๆด้วยเป็นเบเฮมอสอะนะ แล้วมี กิฟฟินมาหาเรื่องตรงนี้ขออนุญาตร่วมวงด้วยคน โอ้เป็นโครโนส แกนบีปะ รัวๆเลยโอ้โหมันยิงรัวมากมันยิงอุกกาบาตเลยอะ คิวแม่งอลังการจัดแต่การจับมันยากจัดๆเหมือนกัน แกนบี ยังไงอะ เจ้าจะมาสู้กับแสงของข้าเหรอมันเป็นแสงความยุติธรรมอะนะ ทำปะวะน่าจะทำเลย โอเคเดินบินไม่ออกแล้วอ่ะให้ตายเถอะ ตัวอะไรมาเนี่ย โอเคแล้วก็ล่างเป็นโดโดเร็กซ์อีกหนึ่งตัวนะเป็นอัลฟา 3M กว่า โห500,000ขัดไปได้ไงก่อน โอ้เหมือนการดิ่งงั้นจะช่วย damage ด้วยปะ ตัวเนี่ย เดี๋ยวก่อนเลย โอ้ยบินไม่ขึ้น ให้ตายเถอะมันติดโดโดเร็กเคลียร์ก่อนเลย เคลียร์ก่อนเลย พ่นแสงพ่นแสงใจมัน พ่นแสงใจมันเร็ว แตก เอาละเดี๋ยวลองดูท่าดิ่งพระสุธาหน่อยสิ ตัวนั้นเป็นอะไรวะนะ Eternal Alpha Spino อะไรแล้วก็ Python โอเค เอาแหละตรงนี้แหละเป็นตัวที่น่าสนใจในการทดลองดิ่งเลยละกัน งับ โอ้โดนที่500,000การดิ่งพระสุธานั้น ให้ตายเถอะสังหารโหดมาก โอเค ไพซอนก็ไม่รอดนะ แล้วจังหวะนี้แหละ บึ้มเลย700,000วัด โหแล้ว drop เป็น Eternal Python มาเลยนะ ให้ตายเถอะการฆ่า Spino นี่มัน drop พวกนี้ด้วยเหรอเนี่ยให้ตายเถอะ ฉายแสงเข้าไป ฉายแสงเข้าไปทำคีโมหน่อยไหม มันดิ้นรนดิ เดี๋ยวต้อง ดิ่งพระสุธาสังหาร สังหาร700,000ร้องปะ โอ้โหเหมือนจะติดบีบตายด้วยเปล่า สบายสบายเลย อัลฟาก็โอเคเอเปกเป็นไงเฮ้ยตัวนี้สไปโนอะไรอ่ะ เอลโมเรตสไปโน เอ้าตายเลย ให้ตายเถอะ what the hell เอาละตัวนี้ต้องจับอ่ะนะเดี๋ยวเจอกันไหนเจ้าอยู่ไหนรอเดี๋ยวเจอกับ พามไวเวิร์นธาตุ poison หน่อยสิที่ถูกอีโวแล้วนะ เดี๋ยวไอตัวกูอยู่ไหนเนี่ย อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวไอตัวนี้ งับเขาให้เลย เป็นไง เหมือนจะไม่โดนนะโอเคโดนละ อะไรแค่สลบขึ้นรัวๆ สบายสบายเลยแล้วล้านเอ็มเดี๋ยว แล้วทำไมมึงสลบประหลาดอย่างนั้นนะ What the hell โอ้ให้ตายเลยมันกิน พาย มันกินเยอะมากอ่ะ โอ้ยตัวอะไรกัดกิฟฟินกูเนี่ย กัดเขาเลย โอเคเดี๋ยวกลับบ้านแป๊บเอาแหละเมื่อกี้ไปเอาอาหารมานะแต่ว่ามันมีสไปโนขวางทางอยู่อะ ล่อเลยนะล่อเลยนะ มาหน่อยมาหน่อยฮัลโหล ไม่สนใจใยดีกูเลยอะ โอเคสนละสนละโอเค300,000ใช่ไหม300,000น่าจะไม่พนามืออะไร เอาละสลบไปก่อนเจ้า ตัวนี้มันจะตื่นแล้วเราต้องรีบ อาหารใส่ เดี๋ยวเข้าถึงตัวมันยากใช่ไหม เอาละใส่เข้าไป คิดทันนะหวังว่า มาแล้วเอโมเลตสไปโนอะนะโคตรเท่ อะไรไว้จะมารีวิวเจ้าอะนะ เอาละไปเลย กลับบ้านไปก่อน เอาละแล้วตรงนี้จะเป็นศึกสุดท้ายเราเลยดีกว่าเอาเป็น Brachiosaurus ตรงนี้ดีกว่านะโอเคเราจะเปิดด้วยท่าแบบดิ่งบัสสุธาเลยแล้วกันนะ เปิดเข้าไปโดนไหมไม่โดนเหรอให้ตายเถอะครับอุตส่าห์ชาร์จมาสักไกล พ่นไปเลยพ่นแสง ลำแสงคีโมไปหน่อย เคาะเข้าไป เคาะเข้าไป ขออีกหนึ่งแสง อีกแสงเดียวเท่านั้นโอเคการทำคีโมของเจ้านั้นล้มเหลวนะตายไปซะ โอเคสำหรับเจ้า robot Griffin ก็น่าจะประมาณนี้ดีกว่านะ มันก็ไม่ค่อยโหดมากถึงขนาดนั้นนะเดี๋ยวเก็บเลยเอาละตัวต่อไปน่าจะเป็นตัวที่โหด ขึ้นมาจาก robot นะเป็น Wicked ปะ Wicked Griffin นะให้ตายสิเทชมัสมีปีกสีชมพูด้วยอ่ะให้ตายเถอะเอาละแล้วเลือดมาอยู่ที่ โอ้ my god เท่าไหร่วะเนี่ย6 ล้านเหรอ6 ล้านมันก็ไม่ได้เยอะมากอะนะได้ไปอยู่ที่ 2,500 นะโอเคแล้ว skill ของมัน เป็นการตีธรรมดา คลิกขวาเป็นการคีบโอ้โห ให้ตายเถอะเหมือน โอ้โห robot ยังจะดีเสียกว่านะไม่มี skill พ่นแสงอันนี้ไม่มี skill พ่นแสงอะไรเลยอ่ะมีแค่ skill ตีอ่ะนะ เอาละลองเลยตรงนี้โอ้โหได้ไปอยู่ที่ 50,000ให้ตายเถอะ แต่ว่ามัน ค่อนข้างที่จะเร็วอยู่นะการบังคับอะ เร็วกว่าตัวนั้นกับ costume เนี่ย ก็ไม่ได้ใส่ costume อะนะมันเร็วดีว่ะเอาละเดี๋ยว up เลือดกันหน่อย
A few inches later.
เอาละ damage อยู่ที่เท่าไหร่ตรงนั้นลิงเหมือนจะหาเรื่องเราวะ โห damage อยู่ที่แสนกว่าเองให้ตายเถอะครับผิดหวังชะมัดเลยโอ้ตัวนี้เป็นนกแก้วมาคออะไรวะเนี่ย ตีเขาให้เลยเอาละเดี๋ยวมาดู ท่าดิ่งบอสสุธาของมันดีกว่า เจ้ายีราฟตัวนี้ เจ้าจะต้องเป็นหนูทดลองให้กับข้าแล้ว โอ้ การดิ่งโคตรกรวกเลย มันเหมือนจะบักว่าการดิ่งของมันเมื่อกี้นี้ เอามาอีกที โอ้อยู่ที่700,000นะ แต่ว่ามันไม่ยอมกระทืบพื้นนะให้ตายเถอะกัดโลนแต่ว่าติดบลีดอยู่นะskill มันถือว่าดีอยู่ ให้ตายเถอะ ก็ไม่ได้โหดถึงขนาดนั้นนะเพราะว่า Robot น่าจะโหดกว่าอีกนะในการสังหารพวก Apex มันสังหารได้เร็วนะ กับไอ้ skill ลำแสงมันนะโอเคสำหรับเจ้ากิฟฟินตัวนี้ก็นั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราไปข้ามไปโบสกันเลยดีกว่านะตัวนี้ก็ ตามสภาพเลย ไม่ได้ต่างจาก Robot มากสักเท่าไหร่นะเก็บไปเลยเอาละแล้วนี่ก็คือดาราเด่นของวันนี้นะมีความหวังว่าจะโหดประมาณเบคอนโอเวอร์โหลดนะเนื่องจากมีแสงออร่านะมาจากตัวด้วยแล้วข้างหลังนั้นมันเล็งกูแล้ว เดี๋ยว ยังไม่ได้รีวิวเลยฮัลโหลเอาแหละเดี๋ยวลองรีวิว skill กันก่อนแล้วกันนะ การคลิกซ้ายเป็นการตีเหมือนกิฟฟินธรรมดาคลิกขวา เขาพ่นไฟแบบ Overlord ได้ ว้าว ให้ตายเธอมีความหวังว่าจะโหดแบบ Overlord นะ โอ้แล้วก็ปล่อยอุกกาบาตเหมือน Overlord ได้จริงๆ ให้ตายเธอแล้วปล่อยลำแสงกรวกนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า skill นี้ไปทำอะไรอะนะ C ไม่มีอะไร control ออกเป็นการคีบ Q โอเคไม่มี skill แบบนี้เหมือน Overlord เป๊ะๆเลยนะเดี๋ยวมาดู damage เริ่มต้นของมันกันก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวหาตัวก่อน ตัวนั้นนะน่าสนใจ ตีธรรมดาอยู่ที่8 ล้าน โอ้ my god 5 ล้าน หลงกันเลยทีเดียวอะเสียงหลงเลย โอเคสบายสบายเดี๋ยวต้องดิ่งเลยไหมทิ้งดิ่งกันหน่อย บัตรมาเธอร์ตรงนี้นะน่าสนใจมากเลย เจ้าอะนะ ให้ตายเถอะเหมาะสำหรับการเป็นหนู ทดลองไปที่4 ล้านการดิ่งวัสุธา โอ้ my god สมแล้วที่เป็น ที่ข้าคาดหวังอะนะ เผาเข้าไป31 ล้าน What What the hell ให้ตายเถอะเผาโลน20 กว่าล้าน30 กว่าล้าน เดี๋ยวอุกกาบาตหน่อยไหมอุ้ยฟิล็อกตัวนั้นมันล็อกละ มันแม่นด้วยนะX ใช่ไหมX เป็นการพ่นอุกกาบาตโดนเข้าไปที่2 ล้านเฮ้ยตัวอะไรมาน่ะโอ้ตกใจหมดเลยอะให้ตายเถอะโอเคเราอัพเลือดกันดีกว่าเลือดมาที่เท่าไหร่ดู stat ข้างในกันธรรมดาธรรมดาเลยนะเท่าไหร่เนี้ย200 ล้านมาก่อนเนี่ยเป็น22 ล้านนะ โอเค อัพไปที่70ล้านพอแล้วก็เป็น damage ไปเลยโอเคตัวนี้เหมือนเวลยังไม่ตันนะเราต้องไปเอาให้ตันก่อนไหม เอาอะไรโดยการไปที่ แหล่งฟาร์มเวลของเรารังไวเวิร์นเจอกัน มา อยู่กันที่รังไวเวิร์นขออนุญาต อาลาวาสหน่อยแล้วกันในนี้มีตัวอะไรวะเนี่ย จะบอกนะวันนี้ก็เงียบๆเงาๆอ่ะ อย่าเงาเลย กูจะมาเสียรอบไหมเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลตอนนั้นมีแต่เป็นคอรัสธรรมดาน่ะ เอาแหละแล้วจะมีตัวหูอยู่ที่44ล้าน50กว่าล้านวัด โอ้แล้วตอนนั้นดอมบอสเหมือนบอสจะ drop มาเลยอ่ะลองสู้กับบอสหน่อย เผาเลยเผาอยู่ที่100กว่าล้าน อุ้ย มันโหดกว่า ไอ้นี่ไหมอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ Overlord อ่ะ เอานี่ไปกินโหอยู่ที่50กว่าล้านแล้วโดนรัวๆเลยนะเมกาซอรัสนะตาย สบายสบายตัวนี้ได้ใช้แทน Overlord เลยวะเนี่ย เพราะว่าวันนี้ไม่ค่อยเกิดเลยนะเจ้า Wyvern เนี่ยหายไปไหนหมดเลยโอ้ตรงนั้นเป็นโดโต้ Wyvern มาสักหมัดไหม สักกะหมัดไหม ทำไมมันวิ่งเร็วจังอะ เจ้าก็บินเร็วเกิน พ่นไฟดักหน้าซะเลยไม่โดนไม่โดนไม่โดนเดี๋ยว งามทีเดียวเท่านั้นตาปกทีเดียวตาย เลเวลได้มาอีก14เลเวลอัดเข้าไปตันยัง ไม่ตันอีกนะ ให้ตายเถอะเดี๋ยวอาละวาดตรงกระดูกเลยตรงกระดูกนี้น่าจะมี น่าจะตันตรงกระดูกนี้แหละ Where are you โอ้ตรงนั้นเป็นตัวโหดนะจำได้ไหมที่มันทำเราวันนั้นอะไอ้ริปเปอร์อะ เอาแหละขอเล่นระยะกับเจ้าหน่อยแล้วกันนะ เอาไอ้นี่ไปกิน แตกโห100 กว่าล้านบ้าไปแล้วเนี่ย ฮัลโหล บรอนโตตรงนี้โหยทีเดียวตายหมดทีเดียวทุกตัวตายโหให้ตายเถอะตี100 กว่าล้านแล้วอ่ะมันจะโหดกว่า Overlord ไปแล้วนะตอนเนี้ย Overlord อยู่ที่10 กว่าล้านป่ะ มันไม่ถึง100อ่ะ โคตรเอาอ่ะมันมีนามว่า SilverNigth อ่ะนะ โอ้ยรัเธอ อัศวินแห่งสีเงินอัศวินสีเงินเหรอโคตรเท่โอ้เมติโคตรงนั้น ขอจอยด้วยคนโหทีเดียวเหมือนกันทีเดียวตายเลย โอเคมาแล้วเป็น Wyvern Wyvern เหรอ บอส Wyvern ธรรมดา สู้กับข้า ไม่ได้หรอกนะ ขนาดเจ้ายังสู้กับ Overlord ไม่ได้เลยนะ โคตรเอาสูตรโอเคได้มาอีก2เลเวล เพิ่มไม่ตันดีกว่านี่ โอเคตันเป็นที่เรียบร้อยนะเลเวลอยู่ที่989อะนะเดี๋ยวทำไมปกติมันต้อง999สิเลขจะสวยอะนะเลขไม่ค่อยสวยเลยอะ112 ล้านอะนะ โอเคเราไปหาคู่ที่สมน้ำสมเนื้อกว่านี้หน่อยได้ไหม Origin Primal อะไรประมาณนี้ เอาล่ะภูเขาลูกนี้สว่าจะมีตัวโหดๆแล้วมาก่อนเลยเป็นสปิริตนะบัตรมาเธอร์อยู่ที่5 ล้านสบายสบายตบทีเดียว ไปคุยกับรากมะม่วง โอ้ยบลัคคิโอตรงนั้น ทีเดียวเหมือนกัน สบายสบาย ต้องมีพรามดิวะภูเขาลูกนี้อะนะแต่ว่า เดี๋ยววันนี้มันเงียบเงียบแปลกๆว่ะ มีไหมเนี่ยฮัลโหล โอ้ยตายสีมาเกลอร์เลยน่ะไม่เห็นจะมีตัวอะไร spawn เลยวันนี้ เดี๋ยวไปภูเขาลูกเก่งของเราดีกว่าป่ะ คาดหวังนะว่าจะมีเอาล่ะแล้วขออนุญาตไล่ตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยดีกว่าตรงนี้แหละไม่น่าจะทำให้เราผิดหวังหรือเปล่าก่อน โอเคกระดงกระดูกเต็มไปหมดเผาเลยละกัน ให้วอดวาย แหลกสลายไปในพริบตาโอ้โหแล้วตรงนั้นบอสกองกันเป็นภูเขาเหลากา ขออนุญาตเลยละกัน ตาปบเข้าไปตาปบตาปบเดี๋ยวมีริปเปอร์ว่ะเฮ้ย ริปเปอร์มันเกิดอะ อยากจะจับมันนะมันเป็นตัวผู้บ้านเรามีตัวผู้ เดี๋ยวเคลียร์บอสตรงนี้ก่อน เผาหมด เผาไปเลย โอ้ยให้ตายเธอไอ้เจ้าหมีนั่นมาแล้วทำให้ข้าขัดการบินของข้าน่ะ โอ้ยการลงน้ำมันไม่ทำให้นี่ด้วยนะ เรียกว่าอะไร ไม่ทำให้หล่นด้วยนะ โอ้โหริปเปอร์เจ้าอย่ามาได้ไหมข้าจะจับเจ้าน่ะ 3 2 1วิ่งเลย วิ่งโลน เดี๋ยวหัวสุดหัวสุด ให้ตายเถอะข้าอยากจะ ทำไปตะปบสักทีดีกว่านะ อุ้ย เอาตายไปเลยนะให้ตายเดี๋ยวผมไปทัน นั่นไปกดตีมันก็จะเปลี่ยนเป็นธนูไม่ทันแล้วโอเคปุ้งตายหายไปโหดตีแล้ว มากระหน่ำเข้ามาเลยเข้าไปหวั่นเกรงเจ้าหรอกนะระเบิดหน่อยไหม ระเบิดปรามาณู ตายแบบ นับชื่อกันไม่ไหวอ่ะ หมดยัง ตัวอะไรมันรอยอยู่วะเนี่ยอเมริกาเป็นเด็กคัสงั้นเหรอ โอเคเวลาไททันได้เกิดมาแล้วอะนะ เอาเลยเอาโลนเอาโลนเผาเลยไอตัวนี้ต้องโดนเผา เผาให้วอดวาย ตายไปซะ ไอตายเถอะการตีธรรมดามันเสียเวลานะสำหรับไททันนะสุดที่สุดในนี้แล้วอ่ะ โอ้ยให้ตายเถอะบินไม่ขึ้นแล้วโดนขัดการบิน ระเบิดปรามาณูหน่อยไหม อุ้ยมันตีแรงมากอะตัวอะไรอะเลือดค่าลดมา 50% แล้ว โดนตี knockback อีกเดี๋ยวฮิวหน่อย อุ้ยฮิว มาแล้วฮิวทันไหมเนี่ย โอเคฮิวทันอยู่ สบายสบาย สบายสบาย สบายก็แย่แล้วเกือบจะตาย พ่นไฟให้ตายไปซะ หมดหรือยัง โอเค สงบแล้วนะ raptor ตรงนี้เผาเขาให้ เผาเขาให้ ไอโดโดอะไรตรงนี้เต็มไปหมด ยังไงอะ ได้เลยบอก เผาซะเลยตายโอ้ Dark Star มาให้ตายเถอะเอาอะไรได้ไปคู่ที่สมน้ำสมเนื้อเลือดอยู่ที่900กว่าล้านนะ โอ้ยตีแล้วดอกละ10กว่าล้านไม่น่าจะตายแล้วเอาพ่นไฟเขาให้ตัวละ15ล้าน สบายสบาย สบายสบาย โอ้ยมีตัวอะไรเกิดมาอีกแล้วนะ อ้าวหายไปแล้ว What เอาอะไรแล้วตรงนี้แหละคือความหวังของหมู่บ้านนะโอ้มีโดเดเร็กมาไปเลี้ยงผาอยู่หนึ่งตัว ฆ่าเขาเลยโอ้ยมีบอส drop อีกแล้ว เผาเขาให้หายไปเลย สลายไปในพริบตา ไอ้ล็อกเบรกทำเนียนเหรอข้าเห็นเจ้านะ อโลตายไปนะ อะไรอ่ะหมอนแค่นี้ยังโหร ให้ตายสิมันจะง่ายเกินไปใช่ไหมอ่ะ มันง่ายเกินไปใช่ไหม ให้ตายเถอะเผาตรงนี้เลย เผาเข้าไปบอสต้องเกิดหน่อยละ จะเป็นคลิปโชยหวยแล้วแหละ ตรงไหนมีอีกตรงนี้ตรงนี้ ตาบตาไป ว่าไง มีไหม โอเควันนี้เหมือนจะไม่มีอะไรเป็นใจให้เราเลยนะสำหรับตัวนี้แต่ว่าเป็นตัวที่สามารถใช้แทน Bacon Overload ได้เลยนะโอเคสำหรับการรีวิววันนี้ก็ขออนุญาตจบกันไปแค่นี้ดีกว่านะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปแค่นี้ part หน้าจะเป็นตัวอะไรนะรอติดตามเลย See you again ไปละเจอกัน